สำหรับพี่น้องที่สนใจและมองหาพ่อพันธุ์ครับ สายเลือดดี ลูกเจ้า UN ช็อกโกแลตครับ 41/7 ครับ นี่ครับผม วัยปีกว่าๆ ท้ายหนาครับ ช่วงนี้อาจจะผอมนิดนึงนะครับ ช่วงหน้าแล้ง แต่ว่าก็เนื้อหนังก็มาเต็มครับ หางยาวๆ ครับผม แข้งขาดี ความสูงอยู่ที่ 130 บวกครับ เนี่ยครับ วัยปีกว่าๆ ลูกเจ้าช็อกโกแลตครับ UN 417/1 นี่ครับ สำหรับท่านใดที่อยากได้พ่อพันธุ์สายเลือดดีครับ เนี่ยครับ ลูกเจ้าช็อกโกแลตครับ วัยปีกว่าๆ ใบเกิดครบครับ เขากำลังจะออกครับ เขาพอตุปุครับ อันนี้ก็เฮ็ดเขามาแล้วครับ ทุกอย่างมาเต็มครับ แข้งขาดี เล็บดีนะครับ แข้งขายาว เชื่องๆ ครับ นะครับ หัวโหนก หัวใหญ่ ปลายหูโบดครับ ปลายหูโบดนะครับ ครบเครื่องครับ นี่ครับ ลึงใหญ่ ลึงยาวครับผม ท้ายหนา เงาหางดำนะครับ ไข่ดำครับผม พี่น้อง ไข่ดำนะครับ ครบเครื่องเลยครับผม เครื่องดำทุกอย่างนะครับผม นี่ครับ สำหรับท่านใดที่มองหาก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ครับผม ที่เบอร์ 080-602-6823 ครับ ฝากพี่น้องที่มองหาพ่อพันธุ์สายเลือดดี ลูกเจ้า UN นะครับ 417/1 เจ้าช็อกโกแลตครับ นี่ครับผม แม่เพิ่นโครงสร้างดีครับ เกือบ 150 ครับ สำหรับแม่ครับผม นี่ครับ แม่ก็ครบเครื่องครับ แม่ก็โตใหญ่ครับ โตใหญ่โตหนา นี่ครับ ลูก UN ครับผม ฝากพี่น้องไว้เด้อครับเด้อ สำหรับท่านใดที่มองหาพ่อพันธุ์นะครับ สายเลือดดีนะครับ ตัวนี้แนะนำครับผม เงาหางใหญ่ๆ ครับผม ทุกอย่างมาเต็มหมดครับผม พี่น้องครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวหนาใหญ่สมวัยครับผม ฝากพี่น้องที่สนใจพ่อพันธุ์ที่อยากได้ไปคุ้มฝูงครับ ตัวนี้ลูกเจ้าช็อกโกแลตครับผม เจ้าช็อกโกแลต UN นะครับ 417/1 ครับ นี่ครับ ส่วนราคากะคุยกันได้ครับพี่น้องครับ สำหรับอยากได้กะเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามกันครับผม เจ้า UN ครับ 417/1 ครับ ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ แม่เพิ่นครับ แม่เพิ่นเกือบ 150 แล้วครับผม ส่งลูกครับ UN ส่งลูกครับ ครับ ลำโตยาวครับผม ลึกนะครับ กินหญ้าเก่ง อายุเพิ่งปีกว่าๆ ครับ นี่ครับ ดูใกล้ๆ ครับ แม่เพิ่นอยากให้ครับผม หวงลูกอยู่ครับผม ฝากพี่น้องนะครับเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือกดซับสไครบ์นะครับ เจ้าบุญส่ง